ครับผมก็นะครับสวัสดีสมาชิกนะครับพี่ปานาทุกท่านสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เข้าสู่ช่องเลขเด็ดแอดเปิลอีกครั้งหนึ่งนะครับ แอดเปิลกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับทางช่องเลขเด็ดแอดเปิลวันนี้ก็อย่าลืมนะครับสำหรับสมาชิกท่านไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับวันที่สิบแล้วเราจะทำการไล่ส่งตัวเลขให้แล้วกับสมาชิกเก่าๆเนี่ยนะครับ ที่เคยอยู่กับ แอท เอ พี เจ็ด นะครับอย่าลืมนะครับบางท่านอาจจะยังไม่รู้ก็สามารถที่จะแอดเข้ามาได้ทาง แอท เอ พี สี่ห้าหก นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า แอท เอ พี เจ็ด เนี่ยนะครับตัวเก่าของ Apple เนี่ยนะครับได้สูญหายไปแล้วฉะนั้นก็เลยตั้งขึ้นมาใหม่เป็น แอท เอ พี สี่ห้าหก นะครับ ฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเก่าเป็นใหม่ก็สามารถที่จะแอดเข้ามานะครับเหมือนเดิมนะครับส่งเลขให้แบบจัดหนักจัดเต็มให้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เอาแนวทางมาฝากให้เหมือนเดิมแต่ว่าเป็นแนวทางที่ หลายท่านอาจจะเลือกเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าเป็นหวยชุดนะครับเป็นเลขตัวเดียวอีกแล้วนะครับ เลขตัวเดียวนี่หมายความว่าเป็นเลขหางเดียวเนาะเพราะว่าหนึ่งนะครับ หวยชุดนี้เนี่ยนะครับเป็นหวยที่ ผสมผสานกันเนื่องจากว่าใช้ในส่วนของสูตรเก่านะครับ ผมใช้สูตรเก่าด้วยแล้วก็ปะทะกับตัวสูตรใหม่ ประมาณนี้นะครับใช้ตัวเก่าแล้วก็ปะทะกับตัวสูตรใหม่นั่นก็หมายความว่าสูตรเนี่ยนะครับออกมาแล้วก็คงจะเป็นตัวเลขที่ออกมาแบบ คือถูกอกถูกใจแน่นอนนะครับผมก็เลยนำชุดนี้นะครับมาลงให้กับสมาชิกเพื่อที่จะได้เอาไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับส่วนจะได้นะส่วนจะได้ยังไงหรือประมาณไหนเนี่ยนะครับไม่มีใครรู้จริงๆว่ามันจะถูกอกถูกใจหรือไม่หรือว่ามันจะออกหรือไม่แต่นะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าหวยเนี่ยนะครับมันเดินในทิศทางของเลขตัวเก่า นะครับมันเดินเป็นเลขตัวเก่าก็คือเป็นหวยสูตรประมาณแบบคือต้องเข้าตัวเก่านะครับเดี๋ยวไอ้เปิ้ลพาไปดูนะครับหวยเดินมาแล้วนะครับเป็นหวยสูตรคัดเลยแล้วกัน นะครับ น่าจะประมาณสามหรือสี่งวดนะครับหนึ่งแปดเจ็ด ไอ้เปิ้ลฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเตากำลังใจให้กันเนาะขอให้ทุกท่านที่กำลังชมอยู่นะครับคลิปนี้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็วันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นละกันนะครับ พยายามเต็มที่แล้วนะครับกับสูตรหวยนะครับ เจ็ดบวกหนึ่งนะครับเราใช้แสนบวกพันนะครับจากนั้นก็มาใช้ในส่วนของตัวเลขก็คือหลักสิบนะครับแล้วก็หลักหน่วยนะครับ หนึ่งบวกเจ็ดนะครับเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหก สิบสี่นะครับสิบสี่บวกแปด ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองบวกสามนะครับเป็นยี่สิบห้านะครับ จากนั้นให้บวกหนึ่งคงที่นะครับ เราจะได้ชุดนี้ที่ห้ากับหกนะครับ ต่อมาในส่วนของตัวหลักหน่วยนะครับ แอดเปิลใช้หลักสิบล่างบวกกับหลักหมื่นนะครับก็คือหมื่นของหลักเลขบนนะครับ นี่ แปดบวกสามนะครับเป็นสิบเอ็ดนะครับ ก็ใส่เลขหนึ่งเลยครับ จากนั้นก็อยากจะแนะนำประมาณว่าหนึ่งนะครับเลขเนี่ยนะครับก็จะจริงๆแล้วเราใช้ชุดเนี้ย นะครับจะเป็นเลขอยู่แค่ชุดเดียวหางเดียวนะครับคือแต่ถ้าว่างวดนี้นะครับมันต้องใช้สองตัวโดยใช้หลักสิบนะครับ นี่เลยเราเราจะทำให้ทุกคนดูนะครับตัวนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยนะครับจะทำการบวกหรือลบก็ได้นะครับจะลบก็เป็นศูนย์จะบวกก็เป็นสองฉะนั้น Apple ขอมองไว้ที่บวกก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรมากมายนะครับเห็นไหมครับ อย่างงวดนี้มันก็จะได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับสี่ชุดนี่เริ่มแต่งวดแรกเลยนะครับเนี่ยสี่ชุดเนี่ย ก็จะประมาณห้าหนึ่ง ห้าสอง นะครับแล้วก็หกหนึ่งกับ หกสองก็จะอยู่ประมาณนี้แต่ทีนี้นะครับพอเข้าสู่ในส่วนของงวดใหม่แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะได้ในส่วนของตัวเลขก็เท่ากับว่าหางเดียวนะครับ หก นะครับหก เก้า แปด สี่ สาม หก หนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ เราก็มาใช้สูตรเนี่ยนะครับเป็นตัวเลขตัวเดิมแสดงว่าหวยงวดแรกของเราที่เราคำนวณเมื่อกี้นี้ เข้าเลขล่างนะครับ นี่ออกหกหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับก็ได้ลอตเตอรี่กันเนาะทีนี้ไปดูงวดนี้ครับว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับหกบวกเก้านะครับผมเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสอง สิบเจ็ด สิบแปดนะครับสิบแปดบวกสาม นะครับสิบแปดบวกสามเป็นยี่สิบเอ็ดเราก็ใส่เลขหนึ่งเลยครับ ทีนี้นะครับวัดกันเลยไหม เอาละทีนี้ถามสมาชิกก่อนถ้าวัดเนี่ยนะครับเราใช้หางเดียวไปเลยดีกว่าเนาะนะครับถ้าเกิดยังไงอ่านได้หนึ่งก่อนนะครับทีนี้ หลักหน่วยของเราเหมือนเดิมครับใช้หลักหมื่นบวกกับหลักสิบนะครับก็คือหกนะครับบวกหกเป็นสิบสอง มาไหนๆก็ไหนๆแล้ววัดกันไปเลยนะครับหางเดียวเนี่ย ในงวดนี้หวยมันจะเริ่มเข้าไปแล้วนะครับหางเดียวฉะนั้นเนี่ยนะครับ ฟาดเม็ดเดียวนะครับที่ หนึ่ง สอง นี่ หางเดียวไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับหนึ่ง สองของเราเอาละ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับต้องไปรอลุ้นสูตรในงวดต่อไปนะครับจะเข้าหรือหลุด งวดต่อไปนี่ก็คือหก y เห็นไหมครับ หก อืมงวดต่อไปนี่มันศูนย์นะครับโอเอเปิลก็ ศูนย์ เก้า เจ็ดนะครับ แล้วก็ แปด หก สาม นะครับกับ สอง หนึ่งเห็นไหมครับนั่นหมายความนะครับผมงวดที่ สามเนี่ยนะครับเราก็ยังเข้าอีกเหมือนเดิมที่สอง หนึ่งนะครับ ก็ถือว่าไม่เลวร้ายใช่ไหมครับหวย ฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราไปลุ้นต่อในงวดล่าสุดซึ่งนั่นหมายความนะครับผมว่าจะต้อง ในเมื่อใช้ตัวเดียวแล้วเราก็จำเป็นที่จะต้องใช้เลขตัวเดียวอีกเหมือนกันนะครับ ศูนย์บวกเจ็ดนะครับผมได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกสาม นะครับสิบเอ็ดบวกสามก็เป็น สิบสี่ใช่ไหมครับอืม เดี๋ยวตัวเลขอ๋อบวกหนึ่งด้วยนะครับ ลืมไปนะครับนี่เราทำการบวกหนึ่ง Apple ลืมเลยนะครับ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกสี่นะครับผมเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกศูนย์นะครับก็ยังได้สิบห้าฉะนั้นเนี่ยนะครับแน่นอนเราได้เลขห้า ตัวเดียว เอาล่ะต่อไปผมจะนำหลักหน่วยก็คือใช้สูตรเก่าก็คือหมื่นนะครับบวกสิบนั่นหมายความว่าเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด เอาล่ะฉะนั้นเนี่ยนะครับ หวยเนี่ยก็กลับกลายว่าเราได้หางเดียวเห็นไหมครับนั่นหมายความนะครับผมว่าเราก็ยังยืนหยัดได้นะครับในส่วนของงวดนี้ ฉะนั้นนะครับเม็ดเดียวของเราก็คือฟาดไปที่ ห้า หนึ่ง ตรงๆนะครับเอาละครับฉะนั้นเนี่ยนะครับหวยเดินมาสามงวดติดเข้าในส่วนของตัวเลขชุดหางเดียวนะครับเดินมาแล้วสองงวดนะครับส่วนชุดสี่ชุดเนี่ยนะครับก็ยังเดินมาตั้งแต่นู่นเลย ฉะนั้นเนี่ยนะครับงวดนี้ก็คืองวดประจำวันที่สองนะครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดินต่อยาวๆเป็นงวดที่สี่นะครับ งวดที่สี่ก็คืองวดประจำนะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับประเดิมได้แบบดีๆก็ยังโอเคอยู่นะครับเจ็ด เอาใจช่วยนะครับสูตรนี้ สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้านะครับไม่รู้ว่าจะออกมาถูกอกถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับตรงนี้เป็นเพียงแนวทางในการคำนวณนะครับ ไปดูหลักสิบกันเลยนะครับก็คือเจ็ดบวกศูนย์นะครับได้เจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ก็ยังได้เจ็ดอีกนะครับฉะนั้นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะครับ แปดบวกสามนะครับเป็นสิบเอ็ดมาแล้วครับตัวแรกคือหลักสิบนะครับ หลักสิบของเราได้เลขหนึ่งนะครับแล้วก็ไปดูในส่วนของตัวหลักหน่วยทีนี้ เห็นไหมครับห้าบวกสาม นะครับเป็นแปดโอ้โหต้องบอกเลยว่า นี่ถูกไหมครับเดี๋ยวทวนตัวเลขให้แบบจะๆเก่งๆเลยครับ เจ็ดบวกศูนย์นะครับผมได้เจ็ดเนาะ นะครับทีนี้ เจ็ดบวก ศูนย์อีกนะครับเพราะยังได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสามคงที่นะครับเป็นสิบเอ็ดฉะนั้นนะครับ เรานะครับฟาดไปเลยนะครับผมหาล็อตให้ได้นะครับ ไอตัวแปลกประหลาดนี้ไอตัวห้าหนึ่งผมที่ได้เข้าในตัวงวดที่ผ่านมาเดี๋ยวยังไงลงให้นะครับฟาดเม็ดเดียวไปเลยครับที่หนึ่ง แปด เอาละครับ วันนี้เนี่ยนะครับไม่เพียงเฉพาะหลักแนวการที่ Apple นำมาฝากเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าหลายคนนะที่มองเลขแปดหรือมองเลขหนึ่งไว้เนี่ยนะครับคงจะถูกอกถูกใจแน่นอนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับในงวดนี้ Apple ฝากไว้ด้วยลองหาลอตเตอรี่ไปดูนะครับใบเดียวหรืออาจจะยังไม่ถูกใจก็สามารถที่จะ รอนะครับรอส่วนของสรุปให้ได้นะครับชอบชุดไหนเราเซฟชุดนั้นนะครับฉะนั้น นะครับหนึ่งแปดนี้เดี๋ยว นะครับจะมีชุดใหม่อยู่มันจะตรงหรือไม่ในชุดใหม่ของเราในงวดคลิปต่อไปเนี่ยนะครับถ้ายังหนึ่งแปดอีกโอกาสที่เราจะกลับไปถูกเนี่ยนะครับวันนี้มีนะครับฉะนั้นหวยจะไม่หนีห่างจากตัวเดิมสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ